กบข.คืออะไร ดียังไง ใครเป็นข้าราชการแล้วก็ถูกหักเงินเดือนทุกเดือนเพื่อส่งเข้ากบข.แต่ก็ยังสงสัยว่าเขาเอาเงินของเราเนี่ยไปทำอะไร และเราได้ประโยชน์อะไรจากการเป็นสมาชิกกบข.มาติดตามคลิปนี้กันค่ะ ว่าการออมเงินกับกบข.นั้นเนี่ยคืออะไร ดียังไง และก็น่าสนใจยังไง ฝากช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้นและกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ กบข.หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ซึ่งคนที่เข้ารับราชการตั้งแต่วันที่ 27 มีนา 2540 เนี่ย ทุกคนต้องเป็นสมาชิกกบข.นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นข้าราชการก่อนหน้านั้นเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์เลือกตามความสมัครใจว่าเราต้องการเป็นหรือไม่ต้องการเป็นสมาชิกกบข.นะคะ เพราะฉะนั้นใครเป็นข้าราชการเนี่ย เราก็จะถูกหักเงินส่งเข้ากบข.เราจึงควรจะมารู้จักกันค่ะว่ากบข.เนี่ยเขาคืออะไร และเขาเอาเงินของเรานั้นเนี่ยไปทำอะไรกบข.เนี่ยถือว่าเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งที่รัฐมีให้กับข้าราชการนะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ PVD ของภาคเอกชน ก็คือเราก็จะส่งเงินออมเข้าไปที่ถูกหักโดยตรงจากเงินเดือนของเราเข้าไปในกบข.และรัฐเนี่ยก็จะช่วยเราออมเพิ่ม ถือเป็นการออมเงินและการลงทุนเพื่อการเกษียณ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถนำยอดเงินที่เราถูกหักเข้ากบข.ในแต่ละเดือนเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้ด้วย มาดูกันค่ะว่าเงินที่เข้ากบข.ในแต่ละส่วนเนี่ยมาจากตรงไหนกันบ้าง ส่วนของที่สมาชิกเป็นผู้ส่งก็คือข้าราชการเนี่ยต้องถูกหักเงินส่งเข้ากบข.เนี่ยเขาก็จะหักขั้นต่ำนะคะ ก็คือ 3% ของเงินเดือน อันนี้จะคิดเฉพาะเงินส่วนที่เป็นเงินเดือนนะคะ ไม่รวมรายได้พิเศษอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเงินเวรเงินปตส.ตรงนี้ก็จะไม่เกี่ยว อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ 3% ของเงินเดือนเท่านั้นแล้วก็สมาชิกเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะให้หักสะสมเพิ่มหรือเปล่า ซึ่งเราสามารถเลือกหักสะสมส่วนเพิ่มได้ 1-12% ของเงินเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ ถูกหักเงินส่งเข้ากบข.เนี่ยได้สูงสุด 15% ของเงินเดือนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สมาชิกเป็นผู้ส่ง นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนที่รัฐเนี่ยเป็นผู้ส่งเพื่อมาสมทบกับเงินเรานะคะ แล้วก็เข้ากบข.เนี่ยก็คือจะมี2ส่วนใหญ่ ก็คือเงินสมทบก็จะ 3% ของเงินเดือนนะคะ แล้วก็เงินชดเชยก็อีก 2% ของเงินเดือนของเรานะคะ ที่ของรัฐเนี่ยต้องแยกเงินสมทบกับเงินชดเชยไว้เนี่ย เพราะว่าในส่วนของเงินชดเชยเนี่ยเราจะได้เฉพาะในกรณีที่เราเกษียณและเราเลือกเป็นบำนาญเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เงินส่วนนี้ออกมาด้วย เพราะฉะนั้นของรัฐเป็นผู้ส่งเนี่ยมันก็เลยแยกไว้2ส่วนลักษณะนี้ แล้วก็จะมีเงินอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเงินประเดิม เงินที่รัฐให้เป็นก้อนก้อนหนึ่งนะคะ แต่เฉพาะสำหรับสมาชิกกบข.ที่เป็นข้าราชการก่อนวันที่ 27 มีนา 2540 นะคะ โดยจะให้เป็นเงินก้อนในวันที่สมัครสมาชิกกบข.เนี่ยครั้งเดียวนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ มานะทำงานรับราชการเนี่ยก็เมื่อปี 2560 ได้เงินเดือนเนี่ย 15,000 บาท เงินเวร 10,000 แล้วก็ออมกับกบข.แค่ขั้นต่ำนะคะ เพราะว่าเขากำหนดขั้นต่ำไว้ 3% ของเงินเดือน มานะเนี่ยไม่ได้เลือกสะสมส่วนเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หักขั้นต่ำแค่ 3% ของเงินเดือน ก็จะถูกส่งเข้ากบข.ลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของเงินสะสมก็คือ 3% ของ 15,000 บาท ก็คือ 450 บาทนะคะในแต่ละเดือน แล้วก็รัฐเนี่ยมีเงินสมทบช่วยมาอีก 3% ของเงินเดือนก็คือ 450 บาทนะคะ ส่วนของเงินชดเชยก็คือ 2% ของเงินเดือน ส่วนของเงินชดเชยก็คือ 2% ของ 15,000 บาท ก็คือ 300 บาท เพราะฉะนั้นเงินที่ส่งเข้ากบข.เนี่ยรวมแล้วก็จะเท่ากับ 1,200 บาทในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งเงินที่ส่งเข้าไปตรงนี้ก็จะไปถูกแปลงเป็นมูลค่าหน่วยลงทุนอยู่ในกบข.นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกบข.ก็จะมีแผนลงทุนให้เราเลือกได้อยู่ 5 แผนดังนี้นะคะ ข้อมูลก็จะนำมาจากเว็บไซต์ของกบข.นั่นเอง มาดูแต่ละแผนกันค่ะ เพราะว่าถ้าเรารู้จักแต่ละแผนว่าเขาลงทุนอะไร เรารู้จักแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเราจะได้เลือกแผนการลงทุนเนี่ยให้เหมาะกับเราได้ มาเริ่มกันที่แผนแรกค่ะ คือแผนตลาดเงิน แผนตลาดเงินเนี่ยก็จะลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้น ก็คือมีอายุคงเหลือของตราสารเนี่ยไม่เกิน 1 ปีนะคะ อันนี้ก็จะลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ย 100% เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นแผนการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำมาก โอกาสสูญเสียเงินต้นน้อยมาก แต่ผลตอบแทนก็ต่ำมากเช่นกันนะคะ สโลแกนของแผนนี้ก็คือดอกผลเรื่องรองคุ้มครองเงินต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนของแผนตลาดเงินเนี่ยอาจจะอยู่แค่ประมาณสักเงินฝากนะคะ ไม่สามารถชนะอัตราเงินเฟ้อได้ คืออันนี้ก็อาจจะเหมาะกับที่เราใกล้เกษียณอายุแล้วที่เราต้องการคุ้มครองเงินต้นไว้ให้มากที่สุดนะคะ แผนที่ 2 คือแผนตราสารหนี้ ก็จะลงทุนในตราสารหนี้เนี่ย 100% ทั้งลงทุนทั้งในตราสารหนี้ที่มันมีหลากหลายช่วงอายุทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะคะ จึงเป็นแผนการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงกว่าแผนตลาดเงิน แต่ก็มีผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะคะ สโลแกนของแผนนี้คือเน้นเสี่ยงน้อยค่อยๆออม แผนที่ 3 คือแผนหลักนะคะ แผนหลักเนี่ยก็จะลงทุนทั้งใน สินทรัพย์เนี่ยหลากหลายสินทรัพย์นะคะ ทั้งเรื่องของตราสารหนี้เรื่องหุ้นอสังหาริมทรัพย์ และสินทรัพย์อื่นๆนะคะ แผนหลักเนี่ยก็จะลงทุนในสัดส่วนตราสารหนี้เนี่ยสักประมาณ 67% ในหุ้นสักประมาณเกือบๆ 20% และอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ 15% นะคะ เพราะฉะนั้นแผนหลักเนี่ยก็จะมีการกระจายของสินทรัพย์ แล้วก็มีการลงทุนในเรื่องของหุ้นร่วมด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะลงทุนทั้งใน ไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะคะ ถ้าเราไม่ได้เลือกแผนการลงทุนเนี่ยเงินที่เราหักเข้ากบข.นะคะ ทั้งหมดก็จะไปอยู่ในแผนหลักนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เลือกอะไร ทุกอย่างก็จะเข้าไปอยู่ในแผนหลักตรงนี้นะคะ แผนหลักเนี่ยสโลแกนก็คือให้ดอกผลพอเพียงบนความเสี่ยงพอเหมาะนั่นเอง ต่อมาแผนที่ 4 ค่ะ แผนผสมหุ้นทวี เราก็จะเห็นว่าแผนนี้ก็จะมีการลงทุนในสัดส่วนของหุ้นเนี่ยในอัตราที่สูงขึ้นนะคะ จากแผนหลัก เพราะแผนหลักเนี่ยก็จะอยู่สักเกือบๆ 20% แผนผสมหุ้นทวีเนี่ยก็จะขึ้นมาที่ 35% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนก็ดีขึ้นแต่ความผันผวนก็มากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แผนต่อมาแผนสมดุลตามอายุก็คือจะมีการปรับสัดส่วนตามอายุนะคะ แล้วก็การวางแผนเกษียณของเราว่าเราวางแผนเกษียณที่ 60 ปี 65 ปี หรือ 70 ปีนะคะ เขาก็จะมีการ ปรับสัดส่วนให้เราก็คือถ้าเรายังช่วงอายุน้อยๆ ก็ลงทุนหุ้นมากหน่อยเพื่อผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะคะ แล้วพอเราอายุมากขึ้นใกล้ๆเกษียณเนี่ยก็จะลดสัดส่วนการลงทุนหุ้นลงนะคะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นแผนสมดุลตามอายุ สโลแกนของแผนนี้ก็คือบริหารเงินทุนและปรับลดความเสี่ยงโดยอัตโนมัติจนสมาชิกเกษียณอายุนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอีก2แผนที่เพิ่งมีเมื่อไม่นานนี้นะคะ ก็คือแผนตราสารทุนไทย อันนี้ก็จะลงทุนในหุ้นไทย 100% นะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างจากเรื่องของแผนหลัก แผนผสมหุ้นทวี แผนสมดุลตามอายุ ซึ่งพวกนี้จะมีการลงทุนหุ้นทั้งในและต่างประเทศนะคะ แต่แผนตราสารทุนไทยเนี่ยก็จะลงทุนเฉพาะหุ้นไทยทั้งหมด 100% นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความผันผวนจากการลงทุนในหุ้นได้นะคะ แผนน้องใหม่ล่าสุดก็คือแผนกองทุนอสังหาริมทรัพย์ไทย ก็จะเป็นแผนที่ลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ กองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และก็พวกหน่วยลงทุนของ Infrastructure Fund นะคะ เป็นแผนการลงทุนที่ลงในสินทรัพย์หลักเพียงอย่างเดียวนะคะ จึงเป็นแผนที่มีความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะเลือกแผนนี้เราอาจจะต้องมีความรู้ในการลงทุนในพวกอสังหาริมทรัพย์หรือกองอสังหาริมทรัพย์อยู่บ้างนะคะ เพราะว่าเนี้ยมันลงทุนหลักเนี่ยในสินทรัพย์อย่างเดียว ดังนั้นเนี่ยเราจะเลือกแผนไหนเนี่ยเราก็ควรมีความรู้ในสินทรัพย์แต่ละประเภทนะคะว่าตราสารหนี้ระยะสั้นคืออะไรตราสารหนี้ระยะยาวคืออะไรหุ้นเนี่ยคืออะไรอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคืออะไรผลตอบแทนเป็นยังไงความผันผวนเรารับได้หรือเปล่านะคะเพื่อที่เราจะได้เลือกแผนให้เหมาะกับตนเองได้นะคะ และถ้าเราออกจากราชการเนี่ยเราจะได้เงินอะไรบ้างจากกบข.นะคะเวลาที่เราออกจากราชการเนี่ยเงินที่เราได้จากราชการเนี่ยก็จะมีอยู่2ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนแรกก็คือที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือเรื่องของเงินบำเหน็จบำนาญอันนี้ก็จะได้รับจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะซึ่งอันนี้จะได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเหตุที่ออกอายุราชการของเรานะคะว่ามีอายุราชการกี่ปีและเราเลือกรับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญนะคะอันนี้ก็จะเป็นเงินส่วนแรกเวลาที่เราออกจากราชการ อีกส่วนหนึ่งอันนี้ค่ะก็คือเงินจากกบข.ถ้าเราเป็นสมาชิกกบข.และเราออกมาไม่ว่าด้วยเหตุใดๆก็ตามนะคะเราก็จะได้รับเงินจากกบข.ก็จะเป็นส่วนของเงินสะสมเงินสะสมส่วนเพิ่มก็คือเงินของเราที่เราหักเข้าไปนะคะแล้วก็ผลประโยชน์ของเงินต่างๆรวมถึงเงินสมทบที่รัฐช่วยออมให้เรานั่นเองนะคะ แต่ในส่วนของเงินชดเชยเนี่ยเราก็จะได้เฉพาะกรณีเราเกษียณและเลือกเป็นบำนาญเท่านั้นนะคะแต่ยังไงถ้าเราออกจากกบข.เงินสะสมเงินสะสมส่วนเพิ่มเงินสมทบรวมถึงเงินผลประโยชน์ของเงินเหล่านี้เราก็จะได้รับนะคะ กบข.นั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสวัสดิการที่ดีอย่างหนึ่งนะคะที่รัฐมีให้ กับคนที่รับราชการเพราะว่ารัฐก็ช่วยเราออมเพิ่มด้วยแล้วก็เป็นการเก็บออมการลงทุนเพื่อการเกษียณนะคะแล้วก็สามารถนำมูลค่าเงินที่เราหักสะสมเข้ากบข.ในแต่ละเดือนเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ ใครเป็นข้าราชการแล้วก็ไม่มีเวลาการศึกษาการลงทุนมากนักก็ลองพิจารณาออมเพิ่มและเลือกแผนการลงทุนที่ใช่กับกบข.ก็น่าสนใจนะคะ และถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการลงทุนกองทุนรวมอยากทราบว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยคืออะไรเหมาะกับการลงทุนยังไงนะคะ แล้วก็ ค่าต่างๆของกองทุนรวมคืออะไร เราจะเลือกกองทุนรวมแต่ละประเภทเนี่ยเลือกยังไงนะคะก็ทางเพจก็มี e-book ก้าวสู่เป้าหมายด้วยกองทุนรวมนะคะถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปทดลองอ่านและก็สั่งซื้อได้จาก Ookbee และก็ meb Market นะคะ ฝากผลงานของทางเพจด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ